คุณปู่ผมเนี่ยแกเป็นคนต่างจังหวัด สมัยหนุ่มๆ แกเคยทำงานตัดไม้ เล่าให้ผมฟังว่า ตอนนั้นเข้าไปในป่าลึกมาก ไปเจอต้นตะเคียนใหญ่อายุเป็นร้อยปี ไอ้หนุ่มเอ๋ย ต้นตะเคียนต้นนั้นน่ะ ใหญ่กว่าบ้านเสียอีก คุณปู่แกเล่าพลางส่ายหน้า ตอนแรกก็ไม่มีใครกล้าตัด เพราะรู้ว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ แต่หัวหน้าสั่งมา พวกแกก็ต้องทำตาม ตอนที่เลื่อยลงไปเท่านั้นแหละ เสียงดังสนั่นป่า ลมพัดแรงต้นไม้แทบหัก คืนนั้นเอง คนงานในแคมป์ก็เจอดีกันหมด บางคนฝันร้าย บางคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ พอรุ่งเช้ามา มีคนงานคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผมจำได้เลย ตอนนั้นทุกคนขวัญเสียหมด กลัวกันไปตามๆกัน คุณปู่บอก สุดท้ายหัวหน้าคนงานต้องทำพิธีขอขมา ถึงได้ตัดต้นตะเคียนจนเสร็จ แต่หลังจากนั้นมา คุณปู่ก็ไม่เคยกลับไปทำงานในป่าอีกเลย แกบอกว่าเข็ดแล้วกับเรื่องแบบนี้ เรื่อง Nang Takian นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆจริง ๆ นะครับทุกคน ต้องระวังกันให้ดี